มื้อนี้เรามีแผนเนาะพี่น้อง มีแผนสิไปแกล้งทีมงานเราเนาะ เราสิซื้อมาม่าเผ็ดแล้วก็ไปเพิ่มพริกอีกพี่น้อง มาม่าเผ็ดคูณ3เนาะ
มันเป็นอย่างถูกชะตาก่อน เห็น
ผมบ่เคยกินจักเทื่อเลยนี่เผ็ด
บ่เคยกินจักเทื่อบ่
ผมบ่เคยกินจักเทื่อ
อ่า
ว่าจะเอาพริกใส่
เป็นจั่งใด สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้ทุกคนพี่น้อง ตอนนี้น้องอั๋นกำลังสิเข้าเมือบ้านเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิเข้าเมือบ้านกับน้องอ้นพี่น้อง น้องอ้นอยู่ทางหลัง มื้อนี้เรามีแผนเนาะพี่น้อง มีแผนสิไปแกล้งทีมงานเราเนาะ เราสิซื้อมาม่าเผ็ดแล้วก็ไปเพิ่มพริกอีกพี่น้อง มาม่าเผ็ดคูณ3เนาะ ทีมงานเราดำนาอยู่บ้านเนาะพี่น้อง ทีมงานของบ่าวสุกเนี่ยเพิ่นดำนา เราสิซื้อมาม่าเผ็ดไปให้เพิ่นกินเนาะ สิใส่พริกขั่ว ใส่เผ็ดๆโลดพี่น้อง แล้วก็สิเอาไปให้แต่ละคนเนาะ ซิมอยู่ทุ่งนาเนาะ น้องอั๋นซื้อไปสองห่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้น้องอั๋นกำลังสิกลับเมือเนาะ มาแวะเอาน้องอ้น สบายดีแน่ สบายดีแน่ เอาเร็วๆ เอาอีก มันบ่เห็น กล้องบ่เห็น ดีแน่ พี่น้อง เดี๋ยวไปถ้าเจอกันอยู่บ้านพุ้นเนาะ ตอนนี้แม่น้องอั๋นก็คือสิได้เมือนำ เพราะว่าย้านน้องอ้นตกเนาะ ย้านแบบว่าเมือบ่ได้เนี่ยนะ ไป
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวตอนนี้เราสิเมือบ้านเนาะพี่น้อง
สวัสดีครับ
น้องอ้นสบายดีเด้ ไป เมือแล้วพี่น้อง
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย FC เนี่ย เฮาสิเมือบ้าน
บ๊ายบายนะลูก บ๊ายบายปะ บ๊ายบาย
ดีใจเนาะพี่น้อง น้องอ้นได้ขี่รถนี่ ไป
แม่สิไปขายลูกชิ้นไปตลาดนัดมื้ออื่น เอาน้องอ้นไปอยู่ในบ้าน น้องอั๋นสิได้เฮ็ดเวียกช่วยอาว สิได้ทำงานช่วยอาวเนาะ
ไป น้องอ้นเพิ่นม่วน เพิ่นได้ขี่รถ พี่น้อง แล้วก็ตอนนี้หลังจากที่น้องอั๋นมาเนาะ ตอนนี้น้องอั๋นก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยเอามาม่าเนาะพี่น้อง เอาไปต้มเรียบร้อยพี่น้อง ป๊าดที่โธ่ ความเผ็ดบ่อยากสิให้เว้าเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเอาไปให้พวกดำนาเพิ่นอยู่หั่น เดี๋ยวไปให้เขาเจ้าซิมเนาะ ว่า
ซิมนำกันเนาะ
ซิมนำกันว่าผู้ใดสิทนความเผ็ดได้พี่น้องเอ้ย
ข้อยสิทน
น้องนิวว่าสิทน เฮ้อ ออก ออก
อ๋อ ออกละป๊า
มันสิถืกตา
เผ็ดคูณ 3 มัน
เผ็ดคูณ 3 พี่น้องเอ้ย จะสิทนใจน้องนิวจะสิไห้คือบังหันฮะ
ผมหายเถอะ
เอาพริกป่นมาอีกว่าย้านบ่เผ็ด
เอาพริกป่นมาอีกพี่น้องสิเอาแบบเผ็ดๆหั้นนะเพราะมันว่าย้านว่าเผ็ดดอกมันเผ็ดอยู่แล้วพี่น้องแต่เราสิเอาเผ็ดๆอีกเนาะ
เอาแต่คูณ3ก็ข้อยว่า
เพชรตื่ม
กินบ่ได้ล่ะ
ขออภัยพี่น้องแก้วได้
น้องอ้อย
สบายดีป่าลุงนั่นล่ะ
ไปป่าลุง กินขนมอันนี้
ขนมไผฝากมาให้
มีแต่กินแบบว่า
พี่ออน
อ่า
เผ็ด
โอ้ย
ความเผ็ดพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิบรรยาย ป๊า
น้ำเบื่อ
ข้อยย้านใส่ไปนี่ย้านว่ากินบ่ได้ซ้ำบ่จักเนาะ
น่ากินได้อยู่บ่เดะ
น่าจะกินได้อยู่
เอาออกมันเบิดๆอันให้มันเผ็ดๆลูกออกเบิดๆ
เบิดแล้วแหละ นี่ก็เผ็ดแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
น้องอ้อยมาท่านระเบิดไปขนม
นี่ก็แบบเผ็ดแห้งเลยเนาะ
เออกินอะไรนะ
ป๊าอันนี้เป็นงาเนาะพี่น้องมันเป็นงากับสาหร่าย
งากับสาหร่ายเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีเนาะ
งานกัดทงมันแบบว่าถือความเผ็ดมันนิดหนึ่งก็ยัง
ก็ยังตื่นเพชร
ใส่บ่จะว่าใส่ดีบ่พริกป่น
บ่ใส่บ่พาใส่
พริกป่นอยู่ไสล่ะ
เด้ เพราะฉะนั้นเรากินเผ็ดคูณ2แต่ละเทื่อเรายังแบบป๊าด อันนี้เผ็ดคูณ3
แบบว่าให้เขาเจ้าซิมหั้นนะ
เอา
ความแดง
คือน้ำได้เด้
แต่กินบ่ได้แน่นอน
จับไปมาขอสองอัน
ไหน
ป๊าพี่น้องเอ้ย คูณ3ถ้าไปใส่พริกป่นอีกสิกินได้บ่เด้พี่น้องน้องอันย้านแบบว่า
นี่จักสิกินได้จักบ่
โอ้นี่มันยังเลเวลมันยังสูงแต่ก็บ่ทันยังพอกินได้อยู่
เอาเบิ่งนิว โอ้ยย้านน้ำตาแตกอยู่ดอกนี่ เอิ้นก็พอเอิ้นนิวก็พอนิว
ปาทิโท พี่น้องความแดงความแบบว่า บ่อยากสิเว้าความเผ็ด น้องอันเคยกินเนาะจนไห้พู้นแหละ
คูณ3บ่
เอาเผ็ด
เบิ่งน้องเอิ้น
เผ็ดบ่นิว
ป๊า
เอาเอา
ใส่พริกป่นอยู่บ่
บ่พาใส่
อย่าพาเรื่องเลยเอาให้
โอ้ย
เราสิเอาเผ็ดๆไปให้เขาเจ้าซิมหั้นนะ
เอาจะสิใส่พริกป่นอีกวะ
ใส่บ่
แล้วแต่
จะว่าใส่เนาะ กินได้อยู่พี่น้องเดี๋ยวสิใส่พริกป่นอีก
โอ้ยยันใส่ขาดอยู่ดอก ไปนำกันบ่ว่า
ป๊ามันหลายเกิน
บ่ใส่เบิดติ หรือว่าสิใส่เบิดบ่
ให้มันเผ็ดหั้นนะ เผ็ดให้มันจุใจ
ตามใจเลย
ใส่เลยพี่น้องเพราะว่าเฮาสิคอนเทนต์นี่เฮาสิให้มันเผ็ดแบบ บ่ต้องแบบว่า บ่มีคำว่าบ่เผ็ด
ตั้งแต่อันผงสตาร์ลอง
ขย้อนเพชรคูณ3ยังสิตายแล้วขย้อนได้สิอัน
บ่ทง
ป้าสิมีคนกินอยู่บ่เด้ถ้าบ่มีคนกินน้องอันสิอาสาพี่น้อง
อย่ากินได้อันกระเพาะขึ้น
กูอยากเอาไปห้องหมออยู่มื้ออื่นเช้า
อย่าได้ไปห้องหมออยู่
บ่ได้เอาได้เนาะ
ป้า คนให้มันเข้ากันจังเนียนแบบ คือแบบหมักพริกมันเอง
เมื่อแจ้ปากน้องจังนะเนี่ย
พี่น้องแหละตอนนี้เฮา ป้าเบิ่งหน้าตาพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาปรุงเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเฮาสิเอาลงไปเนาะ
แม่น
มาถาเบิ่งพี่น้องว่าสิมีคนกินได้หรือบ่เนาะ
ไป
ไป คนนะครับเอาแบบน้ำตาไหล ไปพี่น้อง ป้าอันนี้ก็ลกกาหมู่บ้านนี่กำลังลกได้ครึ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้ลกแล้วเลยเนาะปีใหม่ มาลกตรงนั้นบ่ได้ลงมาหรอกพี่น้อง ไป ทางนั้นเพิ่นกำลัง ถ่ายคลิปกินนั่นแหละ ป้า บ่ฮู้ว่าสิมีคนกินได้หรือบ่
เผ็ดแห้งแห้ง บ่เขาบ่ทันได้ซิมดอกข้อยฮู้ว่าช่วงสิเผ็ดแห้งอันดีอันเด้อ
เผ็ดแห้งอะดีพี่น้อง
โอ้น้องงานให้ อย่ามันไปเดี๋ยวจะเอา
จะให้เฮากับมื้อ มาพี่น้องไปเดี๋ยวตอนนี้เฮาไปที่หอเด้อ ไปสิซีมแน่ ไปสิซีมพี่น้องเพิ่นกำลังบินโดรนเนาะ ไปสิซีมแน่
ซีม
มาเด้อ
สวัสดี
กินน้องๆไม่จับ
โอ้บินโดรนเนาะพี่น้อง
ว้าบินโดรนพี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง
มามา
มา
พวกเจ้าสิกินได้อยู่วะนี่
กินได้กินได้บิน
พี่น้องมาถามเบิ่งว่า
กินก่อนที่มันสิแบบ
มีคนให้อยู่บ่ ป้า สำหรับคนที่มักเผ็ดเด้อแล้วก็มักกินแบบเผ็ดจัดๆนะพี่น้องจังสิกินเผ็ดๆนั่นแหละเนาะ
มันเห็นเฮาใกล้ๆ
ไม่อยาก
มามามา
มาไปสิซีบ
มาที่ตัว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง น้องอันเอามีมากิน
มีคนอยากอยู่ไหมพี่น้องแบบว่า เบิ่งหน้าตาเนาะ
จะบินหมดแล้วสบายดีเด้อ FC น้องอันเบิดสุขุสุคน
ไอ้คำซีมาเนาะ
เด้อพ่อแม่พี่น้อง
น้องกล้องก็มาเนาะพี่น้อง
เอามาซีบ
แซ่บดาก
เพชรคูณ3แล้วเพชรแม่น
ผมบ่เคยกินจักเทื่อได้นี่เพชร
บ่เคยกินจักเทื่อบ่
ผมบ่เคยกินจักเทื่อ
ลอง
ว่าจะเอาพริกใส่เห็นแต่ใน YouTube มันแหละ
ว่านี้เอาพริกหาวใส่
เพิ่มพริกป่นแม่นแม่นแม่นเพิ่มความเผ็ด
เตรียม
อยากรู้ว่าไผสิกินได้
ไปสิกินได้นะ
มา
อย่ากินคำใหญ่นะกล่องมันสิเสียดายมันเดี๋ยวสิขาดจิมันเผ็ด
เออ
สิให้ไงนะสิให้เบิ่งนี่ ไม่แม่นอยู่ไหน
แบบ
ใครเป็นโรคกระเพาะนี่บอกว่ากระเพาะสอด
หานกินอยู่ว่าไอ้คำสีเป็นจังได๋ บ่หานกิน
อ่ะลองบ่ค่ะ
อยู่แต่
ระวังเด้อ
เอาจักเส้นหนึ่งนะ
ปกติข้อยเป็นคนกินเผ็ดเด้
อ๋อ
แม่น
แต่พอบ่ฮู้ว่ามันเผ็ดคือกันกับตำบักหุ่งหรือบ่
เขาว่าตำบักหุ่งเทียบบ่ได้อะ
แม่นบ่
ป้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ป้า
เป็นจังได
ว่าจะคือเฮ็ดเส้นคักแท้ แม่นจะใส่พริกเป็นโดะบ่
มันเผ็ดแบบ เผ็ดฮ้อนเนาะ
เผ็ดจนขมบ่จักโอ้ยน้องก้องลา
บ่ขมจานเผ็ดฮ้อน
น้องก้องออกไว้ว่ากล้อง
โอ้ยกินมาเส้นหนึ่ง
ยอมบ่นี่
ยอม
ไอ้คำสี
ป้าไอ้คำสีจะให้ได้นี่นะเพราะไอ้เขาว่าคำเดียวจะหัก
เผ็ดกระสูบ่ โอ้
มันก็เผ็ดเป็นตาตายเลย
น้ำ
<laughs>
อย่ากินมันสิแห้งเผ็ด
แม่นบ่
กินน้อยหนึงค่ะพอได้ให้มันอันนี้
ถามถ้าเผ็ดอ๋อ
ตายค่ะ
อยากเห็นเจ้าของผู้ผลิตดิเนาะ
ป้า
คุณเด้อค่ะจ่าผลิต สบายดีพี่น้องเดี๋ยวมาลองชิมโอ้เป็นลองกระเพาะ
บรรยากาศยามแรงๆเนาะพี่น้องโอ้บรรยากาศดีดีพุ่น
นี่แม่เป็นกระเพาะบ่
คำหนึ่งก็คือคำหนึ่งนะ
ตอนนี้พอดีละ พอแล้ว
พ่อบ่
เผ็ดแห้งเลย ไอ้ผมกินเผ็ดนี่ยังว่า
เนาะพี่น้อง
มันฮ้อนอ่องฮ้อนเนาะ
มันจะแบบไปล้างเส้นว่าใหม่
ปากจนมึน
ก็กินง่ายจัง
เป็นจังได
เผ็ดจนขม
เผ็ดเนาะ
สบายดีพี่น้อง
บริซีเด้อ เป็นกระเพาะ
ป้า
เป็นกระเพาะน่ะกินได้เห็ดเป็นกระแม่กินบ่ได้
โอ้ย
เฮ็ดเส้นได้พี่น้องเอ้ย
แบบเผ็ดเกิน
ไปพ่อได้เด้อ
ถามว่าไผกินกินข้าวแรงแล้ว กินข้าวห้องของแล้วจังสิมากิน
กินบ่ได้พี่
มันเผ็ดมันต้องเอามีมาเพิ่มอีกห่อหนึ่ง
เห็นเด้อ
พี่น้อง
สิมึงจะคำสองคำหน่อยไอ้กับสีเนาะ
ถ้าต้องสิได้เอามีพี่น้องหั่นแหละไปเพิ่มใส่เพราะว่ากินบ่ได้
ไม่ได้ไอ้กับสีเด้อ
แม่ออกแล้วนะ
มันเผ็ดแบบมึนเลยนะ
เผ็ดจนมันชาเนาะ
เข้าตากันได้ดินะ
เผ็ดจนชา
อ้ายนี่นายเจะยังสิไปกินเห็นยัง
เออมันเผ็ดได้หน่อย
ก็พ่อแสบตัวบ่แสบ
เป็นจังได
เส้นอันนี้ออกไอ้ที่ไอ้
ไอ้คำสี
เฮ็ดใช้กันคักแท้เลย
แมงบง พี่น้องมึงยานี่
เป็นจังได๋
สมมติเสียนมาทางหลังเขาเนาะ แล้วคนเมื่อกันในมือ
แรงบ่มี บ่มี
ก็
อย่า
บ่มีหยังเลย
ปิดหลังมาก่อนมึง
แมงบงเนาะพี่น้อง อย่านี้แน่ๆเอาแมงบงมาแกงไอ้คำสีเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเอาเมื่อเอามีก็ได้พี่น้องมีธรรมดาเพิ่มใส่อีกจักห่อหนึ่งเนาะ
ห่อหนึ่งก็ยังเผ็ดอยู่
ห่อหนึ่งสองห่อไปแหล้วเนาะถ้าเฮาอยากกิน แต่อย่างอันเดี๋ยวสิเอาเมื่อ
มันเป็นสูตรเผ็ดที่สุดในโลกวะนี่
มันเพิ่มมันติ
คูณ3คูณ3บ่
พี่น้องตอนนี้มาม่าเผ็ด เฮาก็เหลือเนาะ ก็ซึ่งถ้าว่า ปีใหม่อยากหรือไผอยากก็กินเนาะพี่น้องแต่น้องอันก็สิบ่ได้กินแน่เนาะพี่ ใส่อันนี้ไว้พี่น้อง พี่เนาะ แต่ว่าบ่ได้กินพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แหละเด้อก็ขอบคุณขอบใจ FC ทุกๆคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง